พวกเราไม่ใช่ม้าแข่งเราเป็นคน มนุษย์คือ
คุณมีความคิดเห็นยังไงกับตอนจบทั้ง สาม ของ Squid Game ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องนักสืบคุงอีกเช่นเคย มาพร้อมกับตอนจบของ Squid Game กันบ้างนะครับผม ซึ่งถ้าใครที่ได้ดูนะครับ ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่ามันแบ่งตอนจบออกเป็นแบบ สาม แบบนะครับ คือไม่ได้หมายถึงมีตอนจบทั้งหมด สาม แบบแบบกีฮุนรอดอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ที่ผมหมายถึงเนี่ยก็คือมันเหมือนมันแบ่งเป็นสาม route ตัวละครมากกว่าครับ ก็คือใน part ของ ผู้เล่นนะครับ แล้วก็ใน part ของตำรวจที่คอยสืบหาเกาะ แล้วในส่วนที่ สาม ก็คือยามนะครับ หรือว่าผู้คุ้มกันเนี่ยหมายเลข ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ที่ ผมรู้สึกไม่ชอบอันนั้นมากที่สุดแล้วครับ ก็ในส่วนของผู้เล่นเนี่ยมันก็คือในส่วนของกีฮุนใช่ไหมครับ ที่พยายามทำให้มนุษย์เนี่ยดูมีคุณค่าเท่ากันนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้ผมว่าโอเคเลยนะ เออผมว่าในส่วนของกีฮุนเนี่ยเป็น part ที่ผมรู้สึกโอเคมาก เดี๋ยวเราไปเริ่มทบทวนกันทีละ part ก่อนนะครับว่ามันจบแบบไหนกันบ้างนะ ใน part แรกนะครับก็คือในส่วนของกีฮุนเนี่ยมันก็จะจบโดยที่กีฮุนน่ะกระโดดตกตายใช่ไหมครับเพื่อลูกของหมายเลข สองสองสอง นะครับซึ่งสำหรับผมนะกีฮุนเนี่ยอาจจะไม่ได้หยุดยั้งเกมได้นะครับแต่ว่าก็มีคำพูดหนึ่งที่เขาทิ้งไว้ตอนสุดท้ายนะครับก่อนที่เขาจะโดดลงเนี่ยซึ่งคำพูดนี้อย่างน้อยๆอ่ะมันก็ส่งผลต่อฟอนต์แมนหรือว่าฮวังอินโฮแน่นอนครับและอาจจะส่งผลต่อพวก วี ไอ พี ด้วยซ้ำนะครับกับคำพูดที่ว่าพวกเราไม่ใช่ม้าแข่งพวกเราก็เป็นมนุษย์
พวกเราไม่ใช่ม้าแข่งเราเป็นคน
แต่ถ้ามองในมุมมองที่ลึกกว่านั้นอีกนะครับ การที่กีฮุนพูดแบบนี้ออกมา มันต่างจากฟอนต์แมนหรือเปล่าสำหรับกีฮุนถ้าเอาม้ามาแข่งกันด้วยชีวิตอย่างนี้ มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วใช่ไหม คือทุกคนลองคิดดูนะครับว่าในกรณีนี้ Squid Game อะเอามนุษย์มาแข่งร่วมกันเพื่อที่จะชิงเงินรางวัลใช่ไหมครับ แต่ถ้าลองเปลี่ยนจากมนุษย์เป็นม้าดูล่ะครับ มันก็คือการทารุณกรรมสัตว์ดีๆไม่ใช่หรอมันต่างจากการเอามนุษย์มาแข่งยังไงครับ เพราะงั้นในมุมมองของกีฮุนเนี่ยมันถือว่าถูกต้องเลยหรือเปล่า เพราะว่าม้าก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันครับ แต่จริงๆในเรื่องนี้มันอาจจะไม่ใช่สิ่งจริงๆที่เรื่องอ่ะต้องการจะสื่อครับ แต่ผมว่าสิ่งที่เรื่องนี้พยายามจะสื่อมาตลอดครับคือความเท่าเทียมกันทางมนุษย์ครับ อย่างฟอนต์แมนเองก็ยังเคยพูดเลยครับว่าคุณยังเชื่อมั่นในมนุษย์อยู่หรือเปล่า
ผู้เล่นสี่ห้าหก ยังศรัทธาในตัวมนุษย์อีกเหรอ
ซึ่งนั่นก็เป็นคำพูดที่ทำให้เราเห็นเหมือนกันครับว่าครั้งหนึ่งเขาก็เคยศรัทธาในความเป็นมนุษย์ครับ แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็มองแค่ว่ามนุษย์ก็คือมนุษย์นั่นแหละ มันก็คือสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งเหมือนกัน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดใน part ของกีฮุนเลยนะครับ คืออย่างน้อยอ่ะมันก็ยังมี Impact ต่อเรื่องนะครับ คืออย่างน้อยๆฮวางอินโฮเนี่ยมันก็ยังมีความรู้สึกผิดบาปครับ และมีความรู้สึกรับผิดชอบต่อกีฮุนนิดนึงนะครับ แต่ถ้าพูดถึงใน part ของอีตำรวจนี่นะครับ ผมไม่รู้เลยว่าผมได้อะไรจากตรงนี้อ่ะ คือเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าตั้งแต่ซีซั่นสองถึงซีซั่นสามนะครับเขาพยายามตามหาเกาะมาโดยตลอดนะครับ คือนั่งเรือตามหาเกาะไป แทบจะทั่วทะเลแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆนะครับ ถ้าคิดในแง่มุมของเรื่องนะอ่ะเรื่องมันก็ตามหาเกาะแค่ หก วันเอง เออ มันยังหาอะไรไม่ได้เยอะหรอกกว่าเราจะเดินเรือมันก็เป็นวันๆแล้วอะไรอย่างงี้นะครับ อันนี้คือเข้าขั้นแถให้เรื่องสูงสุดนะครับ แต่นี่นะครับมันอยู่ในซีรีส์เนี่ย คือตอนดูนะครับผมบอกเลยว่าผมตั้งคำถามมากมายนะว่าอีสายสืบมาทำไม คือสายสืบวังจุนโฮเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่าไร้ประโยชน์มากเลยครับ คือโดยเฉพาะฉากที่คุยกับไอ้นักเลงเก่านะครับ คือบอกนักเลงเก่าไปว่า เนี่ยไอ้คนขับเรือเคยเชื่อผมเอาไว้ เขาเป็นคนดีแน่นอน What the fuck
กัปตันพักเขาช่วยชีวิตผมเอาไว้ แล้วก็ช่วยผมตามหาเกาะนั่นมาตั้งหลายปี เมื่อคืนคุณดื่มเหล้าอยู่กับคนขับโดรนไม่ใช่เหรอ
คือกลายเป็นว่าไอ้นักเลงเก่าเนี่ยจากที่เป็นตัวละครที่ดูโง่มากแบบไม่ได้มีบทอะไรต่อเรื่องนะครับ กลายเป็นตัวละครที่ฉลาดกว่านักสืบฮวังอีก กลายเป็นว่านักสืบฮวังนะครับที่ปูมาเป็นตัวเดินเรื่องนะครับ เพื่อที่จะไปหยุดยั้งเกมนะครับ กลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> แล้วที่สำคัญนะครับ หลังจากเขาตามหาเกาะ Squid Game อยู่ตั้งนานนะครับ แทนที่มันจะส่งผลให้เขาเนี่ยไปหยุดยั้งเกมสุดท้ายได้บ้างนะครับ เพื่อช่วยกีฮุนหรือว่าช่วยคนที่เหลือรอดอย่างน้อยก็ สามสี่ คนอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่เรื่องเนี่ยมันดันตัดจบโดยการที่ให้เขาเนี่ยไปหาพี่ชายของเขานะครับ พร้อมกับพูดว่า เว้เว้ <laughs> ผมแทบจะร้องไห้อะฉากนั้นอะแบบ ฮะ นี่มึงตามหาเกาะมาตั้งนานเพื่อที่มึงจะไปตะโกนถาม เฮ้ย พี่ทำอะไร แบบ what the fuck
พี่ทำไม พี่ทำแบบนี้ทำไม พี่อินโฮ
คือจากที่มันไร้ประโยชน์อยู่แล้วนะครับ มันกลายเป็นโคตรไร้ประโยชน์เลย คือกลายเป็นว่าคนที่ตายไปด้วยตอนหาเกาะเนี่ยกลายเป็นคนไร้ค่าไปเลยครับ คือตัวละครเนี้ยไม่มีความก้าวหน้าอะไรเลยครับ นอกจากจะตามหาเกาะไม่เจอแล้วเนี่ย มาเจอวันสุดท้ายแล้วมาเจอแค่สั้นๆเองครับ มาเจอแบบแค่ถามพี่ว่าพี่ทำอะไร ผมเหนื่อยมากครับ กับนักสืบฮวัง คือถ้าตัดบทของนักสืบฮวังไปเนี่ย Squid Game ก็น่าจะจบแค่ซีซั่นสองนะครับ คือตอนดูนะครับเกิดคำถามในใจมากมายว่าทำไปทำไม คือใน part ของสายสืบฮวังจุนโฮนะครับ ผมไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้มี Impact ต่อเรื่องอะไรด้วยนะครับ คือบทเขาเนี่ยปูมาทั้งเรื่องนะ เพื่อเอาลูกของ สองสองสอง ไปเลี้ยงต่อนะครับ แล้วก็ได้เงินรางวัลไปฟรีๆ เออเออกูจะเป็นบ้า และที่สำคัญนะครับ มันทำให้ฟอนต์แมนเนี่ยดูมีความไร้ความรับผิดชอบเข้าไปอีกนะครับ กับการที่สุดท้ายเอาลูกของ สองสองสอง มันลงเป็นผู้เล่น สองสองสอง แทนเนี่ย กลายเป็นว่าโยนความรับผิดชอบของลูก สองสองสอง เนี่ยไปให้วังจุนโฮเลี้ยงนะครับ หรือว่าสายสืบที่พยายามตามหาเกาะมาทั้งเรื่องเนี่ย คือผม the fuck สุดๆเลยนะ กับการเอาลูกไปให้น้องชายตัวเองเลี้ยง ทั้งที่น้องชายเนี่ยไม่ได้มีส่วนเอี่ยวกับเกมเลยนะครับ แต่ว่าโยนความรับผิดชอบเนี่ยไปให้น้องชายนะ อ่ะเขาอาจจะมีส่วนเอี่ยวกับเกมบ้างนิดนึงนะครับ ก็คือการตามหาเกาะเนาะ แต่ว่ามันใช่เรื่องหรอครับที่ต้องเอาลูกใครก็ไม่รู้มาเลี้ยงเนี่ย พร้อมกับเงินอีก สี่หมื่นห้าพันหกร้อย ล้านวอนเนี่ย และตอนจบเขาก็เลิกเป็นตำรวจแบบงงๆนะครับ
แล้วนายล่ะ นายจะเอายังไงต่อเหรอเป็นตำรวจต่อมะ
ตำรวจเหรอ หลังจากเรื่องนั้นเนี่ยนะ
คือเรียกได้ว่าจบแบบโคตรงงเลยนะครับ คือเรียกได้ว่าเริ่มก็งงแล้วนะครับ จบก็โคตรงงแบบฮะใน part ตรงเนี้ยมีไว้เพื่ออะไรวะ คือบทเขาอ่ะจะมีแค่รับลูกสาวมาเลี้ยงจริงๆหรอ แล้วตัวเองอ่ะก็ไม่ได้เคลียร์ปมอะไรเรื่องพี่ชายเลยนะครับ ไม่ได้มีความคิดที่จะตามหาเกาะหรืออะไรต่อแล้วด้วยซ้ำพอได้เงิน สี่หมื่นห้าพันหกร้อย ล้านวอนก็กลายเป็นอย่างนี้ไปเลยเหรอ จะพูดว่าปูเพื่อซีซั่นต่อไปไม่ใช่แน่นอนนะครับ เพราะผู้กำกับบอกแล้วว่าเขาไม่ทำซีซั่นต่อไปแล้ว ซีซั่นต่อไปเนี่ยมันจะเป็นในเนื้อเรื่องของอเมริกานะครับ ซึ่งอเมริกาเนี่ยมันไม่เชื่อมโยงกับเกาหลีหรอกครับ ผมว่าอย่างมากเนี่ยเขาก็ทำดราม่าออกมาแบบซีซั่นหนึ่งของ Squid Game นะครับ คืออย่างน้อยๆอ่ะก็ช่วยทำให้บทของกีฮุนเนี่ยมันรอดได้ปะคือเล่นมาตอนถล่มเลยอะครับ ตอนถล่มแบบทุกอย่างกำลังพังทลายอะกลายเป็นว่าผมเกลียดใน part ตรงนี้มากเลยครับ กับ part ของสายสืบเนี่ยตัวละครที่เหมือนโคตรเก่งในซีซั่นหนึ่งโคตรฉลาดแบบบุกเดี่ยวคนเดียวในรัง Squid Game กลายเป็นเฮียอะไรก็ไม่รู้นะครับ คือผมไม่อยากพูดคำหยาบเลยแต่แบบ มันอัดอั้นอ่ะ มันแบบอะไรวะ โอเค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  ยิ่งพูดเยอะเดี๋ยวผมยิ่งด่าเยอะนะครับ เพราะงั้นก็พอกันแค่นี้กับสายสืบแล้วกันนะครับ คือผิดหวังอ่ะ ผิดหวังที่เขาไม่ได้หยุดยั้งเกมด้วยซ้ำอ่ะ อย่างน้อยก็แบบมีบทเพื่อหยุดยั้งเกมสุดท้ายก็ยังดี แต่ไม่มีอะไรแบบนั้นเลย แล้วมาต่อกันใน part ของผู้คุ้มกัน ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ กับผู้เล่น สองสี่หก นะ คือใน part นี้นะครับ ผมอยากพูดคำหนึ่งนะครับว่าแยกเรื่องไปเป็นอีกเรื่องก็ได้นะครับ เออ คือไม่ต้องมาใส่ใน Squid Game ซีซั่นสอง ซีซั่นสาม ก็ได้อะคือมันเหมือนแบบเดินกันคนละเส้นเรื่องกันเลยอะครับ อ่ะ อาจจะมีส่วนช่วยที่ทำให้ฮวังจุนโฮเนี่ยเจอเกาะนะครับ แต่ที่เหลือมีอะไรบ้างครับ ไม่มีเลยนะ เออ ไม่มีเลย คือในตอนเริ่มของซีซั่นสองนะครับ มีการปูบทว่า เออ จะมีบทบาทของผู้คุ้มกันด้วยนะ ก็คือหมายเลข ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ครับ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ว้าวใช่ไหม เพราะว่าในมุมมองของซีซั่นแรกเนี่ย มันไม่มีการแบบเปิดเผยเลยนะครับ ในเนื้อเรื่องของส่วนเนี้ย แต่พอในซีซั่นสองมันเปิดเผยออกมานะครับ มันก็เลยมีความว้าวว่า เออ ผู้คุ้มกันเนี่ยมันจะมีบทบาทอะไรต่อเนื้อเรื่องบ้างนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันคงไม่ใช่แค่ผมคนเดียวหรอกครับ ที่คิดว่ามันจะมีส่วนช่วยในการหยุดยั้งเกมอะแต่ดูบทตอนจบสิครับ คือบทเขามีส่วนช่วยแค่ผู้เล่น สองสี่หก ที่ลูกสาวเป็นมะเร็ง กับการตามหาลูกสาว เออเออคือในตอนจบของซีซั่นสองนะครับ มันก็มีการ spoil ไว้อยู่นะว่าผู้คุม ศูนย์หนึ่งหนึ่ง เนี่ยจะมาช่วยผู้เล่น สองสี่หก นะครับ โดยการให้ผู้เล่น สองสี่หก เนี่ยใส่ชุดผู้คุมเหมือนกันนะครับ ตอนนั้นมันก็มีทฤษฎีต่างๆนานานะครับ ที่คิดว่าไอ้สองคนนี้มันต้องกลับมาช่วยผู้เล่นคนอื่นๆแน่เลย หรืออะไรแบบนี้ครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเป็นไง อึ้งครับ อึ้ง มึงช่วยแค่ตัวมันเอง คือผมบอกเลยนะครับว่าอีสองตัวละครนี้นะครับแทบจะแยกออกเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะครับ คือถ้ามันไม่มีเรื่องเชื่อมโยงระหว่างนักสืบฮวังกับหมายเลข สองสี่หก เนี่ย ผมว่าเรื่องมันก็คงแบบ น่าขยำหัวมากกว่านี้อะครับ คือผมว่ามันปูเรื่องมาให้เดินค่อนข้างไกลอะครับ แต่ว่ามันเดินมาได้ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัดจบไปเลย โดยที่ตัวละครทั้ง สาม ชุดเนี่ยไม่ค่อยได้มีความเชื่อมโยงถึงกันเท่าไหร่เลยครับ โดยเฉพาะกีฮุนนะที่เหมือนตัดแยกออกไปเลยอะซึ่งผมว่าถ้ามันทำแบบนี้มันก็มีตัวละครแค่ชุดเดียวคือชุดของกีฮุนที่เป็นผู้เล่นในเกมไปเลยดีกว่าครับ คือให้ดูเหมือนซีซั่นแรกไปเลยก็ยังโอเคกว่านะ อาจจะทำให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของตัวละครอย่างกีฮุนนะครับโอ้ยผมว่าก็ยังโอเค ซึ่งสุดท้ายแล้วผู้คุมหมายเลขศูนย์หนึ่งหนึ่งเนี่ยก็ปล่อยเรื่องลูกสาวออกมาตรงๆเลยนะครับว่า เออ ลูกสาวยังรอดอยู่ อาจจะรอดอยู่ที่ประเทศจีน อ้าว เคลียร์ปมเฉยเลยนะครับ
มีคนบอกว่าอาจจะเคยเห็นลูกสาวคุณที่ประเทศจีน
แล้วก็ผู้เล่นหมายเลขสองสี่หกอีกก็คือ ลูกสาวผมรอดเพราะว่าความช่วยเหลือจากทุกคนนั่นแหละครับ
ดูแข็งแรงแล้วนะคะ
ใช่ เพราะว่ามีทุกคนคอยช่วยนะครับ นายยอนก็เลยดีขึ้นเยอะ
สั้นๆละกันนะครับสำหรับ part นี้น่าผิดหวัง โอเค แต่ว่ามันก็ยังมีตอนจบในแบบต่อไปอีกหนึ่งแบบนะครับ นั่นก็คือของฟอนต์แมนเลยนะครับที่เออผมไม่รู้ว่าจะเรียกเคลียร์ปมหรือว่าเป็นการปูเส้นต่อไปดีนะครับ นั่นก็คือการแอบขโมยเงินของกีฮุนนะครับ เอาไปคืนลูกสาวแบบเนียนๆนะครับ ซึ่งเรื่องเนี่ยมันก็ทำให้เหมือนแบบเอ้ยหรือกีฮุนจะรอด เพราะว่าตังค์รู้แค่กีฮุนกับคุณตำรวจ แต่ว่าอยู่ดีเงินก็หาย แต่ไม่ใช่นะครับฟอนต์แมนขโมยเงินไปคืนลูก และหลายๆคนก็ตั้งทฤษฎีนะครับว่าลูกสาวเนี่ยอาจจะไปตามสืบเรื่อง Squid Game หรือเปล่า ผมว่านี้ก็คงสำหรับตัวผมนะครับผมคิดว่าอาจจะเป็นไปไม่ได้นะ ก็มีความเป็นไปได้แหละ แต่ก็ไม่สูงอะครับ โดยส่วนตัวนะครับผมว่าถ้ามีเวอร์ชันอเมริกาขึ้นมาเนี่ย ผมว่าซีซั่นหนึ่งของเวอร์ชันอเมริกา มันก็คงกลับไปทำดราม่าแบบเวอร์ชันซีซั่นหนึ่งของเกาหลีนั่นแหละครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็คงอาจจะมีการเดินเรื่องคล้ายๆกับ Hunger Game นะครับ ที่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเขาจะล้มล้างเกมนี้ได้เอง หรืออาจจะล้มล้างไม่ได้เลยก็ได้นะครับ คือแฟรนไชส์เนี้ยมันขายดีนะ ผมก็เลยคิดว่าเออมันอาจจะอยู่ต่อยาวๆเลยหรือเปล่า ซึ่งผมก็ไม่สามารถให้คำตอบได้นะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีตอนจบอยู่เหลืออยู่นิดหน่อยใช่ไหมครับ คือตอนที่วังอินโฮหรือว่าฟอนต์แมนเนี่ยนั่งรถอยู่นะครับแล้วจะเห็นคนน่ะมาเล่นตักจีกัน สอง คนนะครับ แล้วก็ตบหน้ากันอยู่นะ ซึ่งคนนั้นเหมือนจะเป็นดาราดังของเรื่อง The Lord of the Rings ใช่ไหม แต่จุดที่ผมสงสัยเนี่ยคือทำไมมันต้องเล่นตักจีวะ ทุกคนสงสัยปะคือแบบคืออเมริกันมันมีตักจีให้เล่นด้วยเหรอ คือมันไม่สามารถเอาเกมอื่นของอเมริกันมาเล่นได้เหรอ เออทำไมต้องแบบเลียนแบบตักจีผมไม่เข้าใจ และเรื่องราวทั้งหมดในตอนจบเนี่ยมันก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับ ซึ่งถามว่าโอเคไหมก็ก็ได้แหละ <laughs> ซึ่งเป็นตอนจบที่ค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับ คือใน part ของกีฮุนนะว่ายังโอเคแบบไม่ได้แย่ แต่ใน part สองคนที่เหลือเนี่ยผมว่าแย่เลยนะ ไม่ได้มีส่วนช่วยของกีฮุนแม้แต่น้อยเลยอะคืออย่างตำรวจเนี่ยปูบทตัวละครมาเพื่อเป็นตัวช่วยของพระเอกเลยครับ เป็นตัวเดินเรื่องที่แท้จริงอะอะอย่างผู้คุมหมายเลขศูนย์หนึ่งหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ปูมาขนาดนั้นครับ แต่เราอะคาดหวังกันไปเอง ผมว่าก็ยังได้นะเอออย่างน้อยอะก็ช่วยกีฮุนหน่อยเถอะ คือจะมีบทแค่รับเลี้ยงลูกแค่นี้เหรอ นี่คือความเชื่อมโยงถึงกันแค่นี้เหรอ คือผมคิดว่าทำแบบเนี้ยก็ไปขายดราม่าแบบซีซั่นหนึ่งอย่างเดียวดีกว่าครับ ไปขายแค่บทของกีฮุนอย่างเดียวอะคือผมไม่ขอบอกนะว่าซีซั่นหนึ่งมันดีที่สุดหรืออะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมว่าซีซั่นหนึ่งก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ซีซั่นสองก็โอเค ส่วนซีซั่นสามผมก็ถือว่าดีเลยนะครับแบบอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลย ยกเว้นตอนจบนะครับที่ ทุกอย่างมันพังทลายลงหมดเลยอะคือในซีซั่นสามผมว่ามันมีหลายเรื่องที่เหนือความคาดหมายนะครับ อย่างเช่นเรื่องยายกับลูกอะเออใครก็ต้องคิดว่ายายอะยอมตายเพื่อลูก ส่วนหมายเลขสามสามสามนะครับ ก็คงไม่มีใครคิดหรอกว่ามันอยู่รอดมาได้ถึงเกมท้ายเนี่ย แล้วก็อีกอย่างที่ทุกคนคาดหวังกันนะครับ ก็คือหมายเลขสามสามสามเนี่ยจะยอมช่วยหมายเลขสองสองสองกับลูกนะครับจนตัวตาย อันเนี้ยหลายๆคนคาดหวังให้เป็นอย่างนั้นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเป็นไง ตรงเนี้ยผมว่าทำได้ดีมากเลยนะครับ แต่ว่าในบทสรุปแล้วอะไม่โอเคเลย ยกเว้นใน part ของกีฮุนที่ผมว่าจบสวยอยู่ ส่ง Impact ต่อเรื่อง คืออย่างน้อยอ่ะเขาอาจจะไม่ได้ล้มล้างเกมได้นะครับ แต่เขาส่ง Impact ที่ยิ่งใหญ่ต่อเรื่องเรื่องนี้ได้ดีเลยครับ ซึ่งนี่ก็เป็นตอนจบทั้ง สาม แบบของ Squid Game ที่ค่อนข้างน่าผิดหวัง แต่ยังมี part ของกีฮุนที่ยังโอเคนะครับ